ไปติดตามข่าวกีฬากันบ้างนะครับ ทีมสุรนารี Black Cat เอฟ ซี ก็ประเดิมสนามในศึกฟุตบอลไทยลีก สาม หรือว่าปุ๋ยรุ่งอรุณลีก สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ด้วยการเปิดบ้านเสมอกับทีมอุดรยูไนเต็ดอย่างสุดมันนะครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แบ่งกันไปทีมละหนึ่งแต้มครับ ที่สนามกีฬาสุรพลากีฬาสถานภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีได้มีการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก สาม หรือปุ๋ยรุ่งอรุณลีก สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นการพบกันระหว่างทีมสุรนารี แบล็คแคท เอฟ ซี ที่อยู่ในเสื้อสีดำ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมจ่าฝูงอย่างทีมอุดรยูไนเต็ดที่มาในเสื้อสีเหลือง โดยเกมนี้ถือว่าเป็นเกมแรกของทีม แบล็คแคท ในศึกฟุตบอลไทยลีก สามส่วนทางด้านทีมเยือนผ่านการลงสนามไปแล้ว หนึ่ง เกม เปิดบ้านถล่มเอาชนะทีมนครราชสีมายูไนเต็ดมาได้ด้วยสกอร์ หก ประตูต่อหนึ่ง เริ่มการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ เป็นทางด้านทีมเยือนที่ครองเกมได้เหนือกว่า ส่วนทีม Black Cat เน้นการตั้งรับและโต้กลับ แต่ไม่มีทีมใดสามารถทำประตูได้ ทำให้จบการแข่งขัน สี่สิบห้า นาทีแรก ทั้งสองทีมเสมอกันอยู่ที่ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ เข้าสู่ครึ่งเวลาหลังก็เป็นทางด้านทีมเจ้าบ้านที่เป็นฝ่ายได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ หกสิบแปด จากจังหวะที่วัชรินทร์พินัยรำเปิดบอลไปที่เสาสองให้กับภูพัฒน์ปากาเร ยิงบอลเข้าประตูไป ทีมเจ้าบ้านขึ้นนำไปก่อน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ก่อนที่ทีมเยือนจะมาตามตีเสมอได้สำเร็จจากลูกโทษที่จุดโทษของเจ้าเปาโลซาเลสในนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ทำให้จบเกมนะครับ เป็นทีมสุรนารี แบล็คแคท เอฟ ซี ที่เปิดบ้านเสมอกับทีมอุดรยูไนเต็ดไปได้อย่างสุดมันด้วยประกอบหนึ่ง สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แบ่งกันไปทีมละหนึ่งแต้ม ทีมสุรนารี แบล็คแคท เอฟ ซี รั้งอยู่อันดับที่ เก้า ของตารางมี หนึ่ง แต้ม จากการลงสนาม หนึ่ง นัด ส่วนทีมอุดรยูไนเต็ดรั้งอยู่อันดับที่ สอง ของตารางมีทั้งหมด สี่ แต้ม จากการลงสนาม สอง นัดครับ ทั้งนี้ทีมสุรนารี แบล็คแคท เอฟ ซี มีโปรแกรมที่จะลงในศึกฟุตบอลไทยลีก สาม หรือปุ๋ยรุ่งอรุณลีก สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเกมที่ สอง ของฤดูกาล ด้วยการเปิดสนามกีฬาสุรพลากีฬาสถาน ภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ต้อนรับการมาเยือนของทีมอันดับที่ แปด ของตาราง อย่างทีมศรีสะเกษยูไนเต็ด ในวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มทำการแข่งขันในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ